ลงไปที่ต่อเฮ้ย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 โปงนี่
เอ้ยเออ เอ้ยเอ้ยมัน
โปง
เอ้ยนอนเดี้ยงเลย
เป็นไง เท่มาลายหนู วิถีแห่งจอมยุทธวิถีแห่งจอมยุทธไอ้หนูสู้พี่ไม่ได้หรอกพี่มันจอมยุทธถังซานนี่โผล่ไปเลยอาจารย์
ไปออกว่ะ
เอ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 กูยังอยู่เน่กูไม่ทำให้มึงผิดหวังหรอก
เออเออเออเอ้ยเอ้ยหมอบไหมอ่ะ ยิงซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำเลยเพื่อนซ้ำจริง
นี
เอ่อ
ถ้าปิดเลยหุยหุยหุยค้อนผมไปไหนอะไม่ signature เฮ้ยไปเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
ที่ทุกค้นเห็นในตอนนี้ก็คืออัปเดตใหม่การ collab ของเกม Free Fire นะครับ อย่าง Free Fire X Soulland ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ในอัปเดตครั้งนี้มีไอเทมสุด limited ที่จะเปิดขายแค่ช่วงนี้เท่านั้นครับ และที่สำคัญไม่ได้มีแค่ไอเทมที่เปิดขายอย่างเดียวนะครับ ยังมีไอเทมที่แจกฟรีๆกันอีกด้วย จะมีอะไรบ้างในการ collab Free Fire X Soulland ในครั้งนี้ ไปดูกันดีกว่าเริ่มจากอย่างแรกนะครับ ของที่เปิดให้มาสุ่มนะ นั่นก็คือแพ็คถังซานโอ้โห ดูดิ วิถีแห่งจอมยุทธนะครับโอ้โหแพ็คนี้จะประกอบไปด้วยค้อนเฮ้าเทียนนะครับโอ้โหค้อนอย่างใหญ่นะครับ ทุบทีเดียวนี้น่าจะหลับไปประมาณ3วันน่ะแล้วก็มีท่าเฮ้าเทียนพิพากษานะครับ ท่าอย่างเท่รวมไปถึงยังมีแบนเนอร์และโปรไฟล์ของถังซานนั่นเองนะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในแพ็คนี้ก็คือแพ็คชุดของถังซานนั่นเองนะคุณดูชุดดิโอ้โหโคตรจอมยุทธนะครับโคตรอลังการใครเห็นนี่ก็ต้องอยากได้นะครับผมนี่มีแล้วเดี๋ยวเอาไปลงไปเล่นเลยดีกว่า เฮ้ยผมเห็นใครโดนซอมบี้ไล่อะ
<chuckles>
เอามึงเหรอพีท มาแล้วผมมาแล้ว
ไปด้วย
จอมยุทธมาแล้วเดี๋ยวไปช่วย
โอ้ยมันยิงกูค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 นยิงกู
จริงจริง เยี่ยมตายไปเลย เยี่ยมยอด
ไม่เยี่ยมดิ
กูยังไม่มีปืนเลยเก็บปืนแล้วเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนล้มเพื่อนล้มเยี่ย
โอ้ยโอ้ย
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนปั๊บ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 ล้ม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 
ช่วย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 ตายไหมตายไหมตายไหม
ตายแล้ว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 
เอากูตายกูตายกูตายข้างหลังข้างหลัง
เอ้าตายตายไงโอ้โหคนมา
ช่วยช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
เอ้ย กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเฮ้ยมันจะสู้มันจะสู้ได้ดาบ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ยิงมันยิง เอาดิเอาดิจอยุทธเอ้ยเอ้
จริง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 โอ้
ยเอ้ย
โหผีเต็มเลยผีเต็มเพื่อนเลยเพื่อนยืนนิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งยืนนิ่งดิ
อะไร
เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
เฮ้ย
ยิงซอมบี้กัน
โอ้ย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 มันอยู่ข้างหลังกูมันอยู่ในโกดัง
อะไรเจออะไร ไอ้คนเหรอ
ฟันมันดิฟันมันดิฟันมันดิ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงเพื่อนอยู่
นั่นน่ะ เอ้ยมันชุบอยู่ชุบอยู่โอเคโอเค อ้า
เฮ้ยกระสุนกูหมด
ขอบคุณนะไอ้โดนยิง
ยิงเพื่อนกู
เออซอมบี้จะฟันกูซอมบี้จะฟันก
เฮ้ยกระสุนกูหมด
ู
โอ้โหแย่ละ กระสุนกูเหลือ4 นัด
ยิงมาดิ ยิงได้ปะ
ไม่มีกระสุนแล้ว
ให้เก็บจะศพกูดิ
ซอมบี้มันก็ตามกูกูเห็นเพื่อนมันอยู่ในโกดังตัวหนึ่งอยู่ไหนอะนะนี่เฮ้ยเฮ้ย
เก็บศพกู เออเออเออซ้ำแม่งซ้ำแม่งซ้ำแม่ง
นี
เอ้
โอ๊ย
ยอ้าว
อ้าว
<laughs> แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งอ้าว
เอาเหรอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มันอยู่ข้างนะ
เขาไปเก็บปืนก่อนนะ
แตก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 ปาระเบิดเข้าไปปาระเบิดเข้าไปพี่ระเบิด
กูหมดเพื่อน สวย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 
ขึ้นมา
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
ลงมา ปีชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
แตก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 เออ
สวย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 ชาร์จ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 เฮ้ยมันรุดวิ่งหนี วิ่งหนีไปไหนเจ๊วิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหน เฮ้ยนักรบเขาไม่วิ่งหนีกันรู้ว่า เฮ้ย
มีอีกตัวปะ
มีข้างบน ไอ้เนี่ยกูจะตาย เฮ้ย เฮ้ยมันซ้ำกูมันซ้ำกู
แตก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 
สวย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  ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
โอเคโอเคโอเค
มันรู้ กูก็ตาย เฮ้ยเรามีแชมป์แน่นอนไหม
ช่วยไงวะ
เอาวะ
มาดีมาดี
นี่เพื่อนตายหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวกูฮิวเลือดก่อนเลือดน้อย
เออ ตามมาแล้วเพื่อน
เอา
มันน่าจะมีคนนู้น
ผีเข้าหลังกู ช่วยกูด้วยผี
ไม่มีคนข้างหลังวะมีคนข้างหลัง
จะซ้ำกูแล้วเดี๋ยวกูสนใจคนกูจะตายเพราะผีดิอ่ะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
มันลงมาแล้วตัวหนึ่งมันจะตีกูแล้ว ช่วยกู
ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่
อย่า
ช่วยอยู่ช่วยอยู่อ้าว ไม่
นี่มึงรู้ป่ะมันมีที่ชุบด้วยนะตรงรูปหัวใจในแม่ป่ะเห็นป่ะสีน้ำเงินนั่นน่ะเนี่ยมึงเดินเข้าไปแล้วก็ไปยืนตรงนั้นมันจะชุบกูเกิดมาใหม่เว้ยกับเพื่อนด้วย
มีรถมา โอเคโอเค
ไปเลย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  เมื่อไหร่กูจะเกิดเนี่ยเฮ้ยคนมา
โอเคโอเคไป
คนมา
เฮ้ย
อยู่ในนี้ไว้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เกิดแล้วใกล้เกิดแล้ว
อ้าว หยิบปืนมาหยิบปืนมา
ใกล้เกิดแล้ว
เหลือ3 คนว่ะ
เป็นอะไรเนี่ยพวกไม้หอยได้
<laughs> กูไม่รู้กูถอดไม่ได้
เฮ้ยรถ คือรถอะ
มันทำไงอ่ะ อะไร
เฮ้ยแล้วมันจะขับไปไหนอะ
มันจะให้กูขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นด้วย ไป
อะไรเพื่อน เต็มอ้าว
ไป มึงว่าจะรอดไหม
ไม่
<laughs> กูคิดอย่างนั้นหรอวะ
<laughs>
เฮ้ยมันพาขับเข้าวง
ดูแล้ว
หน่อยแอ
เฮ้ยฉลาดกันนะ
แล้วมึงไปขับให้มันโดนหินทำไม
ว้าว <laughs> เฮ้ยโอ้ให้กูขับดีกว่าอย่างเงี้ย
มันทำอะไรอ่ะ
ขับไปไหนอ่ะเฮ้ยมีคนชุบอ๋อมีคนชุบอยู่นั่นน่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอตรงวงเหรอ
เออ
ไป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  โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยวันนี้
โอ้ เออกูเดินไปก็ได้เออ <laughs> มึงจะขับขนาดนี้
ดูทรงไม่น่ารอดเฮ้ยมันจะชุบได้แล้วจะชุบได้แล้วเร็วๆ
เฮ้ย เฮ้ยกูวิ่ง เออ
ตายไหม
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง
ไหนไหน อ๋อนี่เหรอ
ไป
เฮ้ยมันโดนวงมันโดนวง ทำไมไม่ออกมาตายนะ
ไปไปไปก่อนก่อนเข้าวงเข้าวง
วงเจ็บนะวงเจ็บนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะคนข้างล่างเห็นปะเห็นปะมันขึ้นบันไดมาแล้วนะ นั่นน่ะมันวิ่งขึ้นบันไดมาแล้วนะ
ไม่เห็นนะ อ๋อเหรอ
นี่แน่ไม่ตายมันวิ่งเข้าโกดังมาแล้ว โอ้ยมันไปไหนแล้ววะเฮ้ยอีกคนอีกคนอีกคนอีกซอมบี้มันก็เยอะจัง เฮ้ยมันอยู่หลังไอ้วออ่ะยิงไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมันวิ่งออกวงไปเฉยลองดูในโกดังอ่ะ
ดักอยู่ดักอยู่
กูว่ายืนยิงไม่ได้เลยซอมบี้ไล่ตบกูเนี่ยกูว่าน่าจะอยู่ไม่ได้นานอ่ะมันอยู่นอกวงอ่ะ
เดี๋ยวกูดักข้างนอกดักนอกวงอยู่
เอ้า
เออเย
เย้้ชนะสักที หลังจากไม่ชนะตั้งนาน
เอ้ ยใช่แล้ว
กลับมากับกิจกรรมก่อนนะครับสำหรับสายฟรีนะฟังก่อนมีกิจกรรมแจกไอเทมฟรีอย่างกิจกรรมเส้นทางสู่วิญญาณจารย์ที่จะแจกอาวุธมีดเข็มหนวดมังกรนะครับโอ้โหวิมวามวิมวามเห็นใครถือนี่โอ้โหไม่อยากเข้าไปใกล้เลยครับเพราะมันดูอันตรายเหลือเกินอย่างต่อไปนะครับนั่นก็คือรถไส้กรอกยุทธภพนะครับ แค่ชื่อศัตรูก็กลัวแล้วครับโอ้โหนี่ขับไปด้วยจ้องไส้กรอกนี่คือหิวแล้วนะและไม่ได้มีแจกแค่นี้นะครับถ้าคุณทำกิจกรรมไปเรื่อยๆจนครบคุณก็จะได้รับแพ็คมู่ไปนะครับโหยชุดโคตรจะจอมยุทธเลยครับคุณจะเอาไปใส่นะแบบเท่ๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไป mix กับชุดที่คุณมีอยู่หรือจะเอาไป match กับตัวละครก็ได้นะครับกิจกรรมนี้ทำไม่ยากครับเข้าเกมทุกวันเพื่อทำกิจกรรมสะสมโทเค็นนะครับเพื่อมาปลดล็อกของรางวัลทำไปเรื่อยๆครับคุณก็จะได้รับไอเทมเหล่านี้ไปฟรีๆกันเลยแฟนพันธุ์แท้โซแลนและผู้เล่น Free Fire ทุกคนไม่ควรพลาดนะกิจกรรมนี้ตอนนี้ผมมีแพ็คมู่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูดีกว่ามาเปลี่ยน skin ละกลายเป็นมู่ไปและมู่ไป
หมูไปไหนอะหมูไปไหน อ๋อต้องยึด airdrop ด้วยว่ะเพื่อน
ครับ
แต่คนเต็มเลยอะ
สวัสดีครับ
หน้ามึง
ชนเลยนี่ <laughs> ตาย โดนรถชน โอเคเราจะมาทำภารกิจหารถไส้กรอกนะครับในรอบนี้
เอาสกัดกัน
ใช่แล้วหารถไส้กรอก หารถไส้กรอกแล้วขับรถไส้กรอกไปชนคนนี่ภารกิจเราเป็นไงเท่ปะ
เอาสกรอง อืม น่าสนใจ
<laughs> ทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> แต่หาไปก่อน
เฮ้ยคน
เฮ้ย
เชี่ยคนเฮ้ยกูโดน
โอ้ตาย
สวยสวยสวย สวยสวย
มึงฟินิชกูเออเออยิงมาดิเออเออเออ
สวย เอ้ยหลังกูเอ้า ข้างกูเฮ้ยสวยสวยสวยเพื่อนเพื่อนโหดเพื่อนโหดเพื่อนโหดมาก
เฮ้ยเพื่อนเราเฮ้ยเพื่อนเราโหดมาก เพื่อนกระโดดยิงเลย
มึงไปไหน
ตายดิ
<laughs> โอ้เขาช่วยยิงตายเฉย
ถามไม่ได้
ปูงมาชุบก่อนมาชุบคนตายก่อนนี่ไง รถกระบะเจอแล้ว ลง ขับปุ๊บมันจะกลายเป็นรถไส้กรอกไหม
ลองดิ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
รถไส้กรอกเจอแล้วชนคนดีกว่า
เฮ้ยขายไส้กรอกไปแล้ว
หาภารกิจชนคน
โอ้เอานู่นนู่นนู่นเพื่อนน็อกไปช่วยเพื่อนเร็ว
เออกำลังไปปีปอปีปอปีปีปีปอ
เอ้ยได้โดนไส้กรอกดอกมึง ผมไปเลยขับไปเลยวู้ยังไง
มาแล้วมาแล้ว
มาเพื่อนไส้กรอกปูนปูนชนแม่งเอ้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ย
อ่ะมันเคลียร์กันหมดแล้วอ่ะ
อ้าว ได้
นี่คน
ไปดิดิ เออเอยอันนี้สุภ
อ้า
เอ้ ไอ้ควายเอ้ยกูลงก่อนแล้ว
ชิบหายละ
โอ้
จะลงทำไม
เพื่อน มันมีบาเรียมันมีบาเรีย
รถไฟอ้อ กลายเป็นรถไส้กรอกย่าง เก็บของก่อน เฮ้ยนี่ใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนนี่ตาม
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยยิงไปดิ
โอ้ยิงมันยิงมัน
โอ
ไอ้เสีย
เฮ้ยเพื่อนเรามาเพื่อนเรามาช่วย โดนระเบิดไปดิโดนระเบิดไปดิเพื่อนเราเอาอะ
อ้าว เฮ้ย คนหนึ่งบนคนหนึ่งบน
คนมาเหรอ
คนหนึ่งบนคนหนึ่งบน
อยู่ตรงนู้นอะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดน
ตายบ่ตายบ่
นี่มัน
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
โอ้ โอ้
ในบ้านโอ
เออติด้
กูตาย
กูต้องขับรถหนีแล้วเพื่อนตายหมด ยาแล้วจะระเบิด
อันนั้นน่ะ
ไหนใครยิงมึงเพื่อนกูรักแค่ได้นี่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 มันไม่เข้ามาเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาเหรอ
เรื่องรถเลย
เพื่อนมาเพื่อนมันมานี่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 เฮ้ยมันจะชัดมันจะชัดมันจะชัด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจุก จุก เฮ้ยเฮ้ยเสียเหลี่ยมดิเสียเหลี่ยมดินี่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 เอาล้มล้ม
เออซ้ำมา เออซ้ำมาซ้ำมัน
เดี๋ยวก่อนมันจะยิงกูเปล่า นี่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 ตายเรียบร้อยเก็บเพื่อนมาแล้วเรือมันอยู่ไหนอะไปไหนหรอ
อ่า
ไม่โดนเลยเพื่อน
เย้
กูว่ากูตายแล้วกูว่ากูตายแล้วเชี่ยผีตามโอ้ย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 มันอยู่โอ้โหมุมมันดีกว่า
ย
แย่ละ โอ้ยผี แย่โอ้ย เคลียร์ละเคลียร์ละ เดี๋ยวกูยิงสกัดไปก่อน เชี่ยปืนกระสุนปืนหมดหมดมาเลยเหลือแค่ปืนเล็ก
ไอ้เชี่ยละ เชี่ยดูดิ
กูต้องใช้ กูมีอาวุธลับนี่มีดวัมังกร
เฮ้ย ไม่เข็ม
เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว
โดนลงไหมล่ะ
ไม่โดนแล้วเพื่อน
ไอ้เจี๊ยไอ้วอดิ
จะไปยังไงเข้าไปไงเอาตั้งก่อน แล้วกูไม่เก่งด้วยวะโอ้โหวงก็บีบ
เออ
ชิ
เฮ้ย
บหายแล้วยา
วง โอ้
ถึงแม้จะแพ้แบบท่าไม่สวยนะครับแต่แพ็คถังซานมีท่าสวยๆให้เราได้สุ่มนะครับอย่างกับท่าจอมยุทธวงแหวนวิญญาณถ้าอยากเป็นจอมยุทธตัวจริงเราจะต้องมีชุดประจำตัวของเราที่ไม่เหมือนใครการแต่งตัววิธีแห่งจอมยุทธมันต้องอย่างนี้มาเรามา mix ชุดดีกว่าชุดผมไม่มีเยอะนะครับ <laughs> มีน้อยมากนะก็เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะมีชุดน้อยหน่อยนะชุดนี่ผมมีหน้ากากเฮ้ยใส่หน้ากากนี่ก็เท่ขึ้นมานะเสื้อก็เสื้อเดิมดีกว่าเสื้อเดิมเท่กว่านะครับเสื้อนี้เท่เฮ้ย สควิดเกม อะไรอ่ะนี่ดีกว่ากางเกงครับ นี่เอานี่ไหม ดูเฟี้ยวฟ้าวขึ้นมานะครับมันอาจจะดูธรรมดาแต่ว่า มันก็ธรรมดาแหละแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับรองเท้า นี่ไงจอมยุทธเขาไม่ใส่รองเท้ากันจบนี่แหละคอลเลกชันที่สุดยอดมากวิธีแห่งจอมยุทธดาบไม่ต้องปืนดีกว่าสวัสดีครับไปกันไม่มีคำว่า แพ้อยู่ในทีมเราโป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  เอาเพื่อน เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเลย โอ้แพ้ยับเลย วิธีแห่งจอมยุทธ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว <laughs> กูไม่เคยชนะเลยอ่ะ <laughs> ต้องชนะสักรอบเพื่อนไปเฮ้ยรอบนี้เป็นการเป็นงานรอบนี้เป็นการเป็นงานมาว่ะมาว่ะมาว่ะเพื่อนมาเลยเชื่อว่ารอบนี้ต้องชนะ เยี่ยมยอด โอ้โห กูลั่นหมดแม็กมันยืนนิ่งโอ้โห ลั่นหมดแม็กมันยืนนิ่งมันสวนมาแปรบตายเลยอ่ะแพ้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่กระสุนเรืออะไรอ่ะ ตายเอาเรื่องเพื่อน กำลังไป มาแล้วเพื่อน เพื่อนอีกนิดเดียวเพื่อน เย้ ในที่สุดเราก็ทำได้ สุดยอดจริงๆมาว่ะมาตานี้ กำลังไปเพื่อน เอ้ย โดนโจม มาได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่เพื่อน เฮ้ยมันอยู่ข้างนอก อ้าว เพื่อนเกือบละ โอ้โห มันยืนเท่เลยมันยืนแอคเลยโอ้มันเต้นด้วยโอ้โหแพ้แบบยับเยินเลยครับเอาละรอบนี้เอาจริงละวิถีแห่งจอมยุทธที่แท้จริง ต้องบัฟก่อนต้องบัฟก่อนเอาเลิกเอาชัย เฮ้ยเพื่อนก็บัฟเพื่อนก็บัฟมาบัฟสอง บัฟจอมยุทธสองอย่างนั้นก็ ชนะแน่ๆบัฟเป็นมโนนะครับ <laughs> ไม่ช่วยอะไรหรอกแต่เอาเท่ไว้ก่อนมาเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ย เดี๋ยวเรียบร้อยสวย เรียบร้อยอู้ มา บอกแล้วต้อง buff ก่อนต้อง buff จอมยุทธก่อนมาเมื่อให้เข้ากับธีมของจอมยุทธเราจะต้องมี skin ปืนของจอมยุทธนะครับ skin ปืนดอกบัวพุทธพิโรธถังมีขายเหมือนกันนะครับในแพ็คนี้ buff จอมยุทธด้วยป่ะเย้ วูวูวูเอ้ยเกมเขาเริ่มกันแล้วอะอะไรอะ มาศัตรูไปไหนกันหมดจะลองอาวุธของจอมยุทธหน่อยดี เสียงอะไรอะเพื่อนเอ้าศัตรู เฮ้ยกูทำเลยเพื่อนผมกูทำเลยเพื่อนผมเจอปืนจอมยุทธไป เฮ้ยมันทำอะไรอะหายตัวนี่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  เย้ นี่แหละคือวิธีแห่งจอมยุทธโหเล่นเป็น20กว่าตาเพิ่งชนะตาแรกมาเนื่องจากว่าแพ็คถังซานนะครับกับแพ็คมู่ไปนะครับเป็นชุดเนาะเราก็สามารถไป match กับตัวละครแต่ละตัวได้นะครับนี่อย่างกับตัวนี้นะครับผมเอา match กับแม็กซิมเนาะก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับคุณก็เอาไป match กับตัวอื่นก็ได้นะครับนี่รูปลักษณ์มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับตามตัวละครนั้นๆนะถ้าเราจะเอาตัวนี้พี่แว่นตัวนี้ลองมาใส่ดูดินี่กลายเป็นหนุ่มเขานะครับโอ้โหดีเจจอมยุทธหรือจะเป็นอันเนี้ยลิงเจ๊กเจ๊กคุณดู ลิงจอมยุทธเป็นยังไงอย่างเท่อารอเป็นพี่คนนี้ดิพี่ไครอตนะครับเชี่ยโคตรเท่ดูดิจอมยุทธปีศาจเนี่ยครับคุณก็สามารถเอาไป match กับตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณชอบเลยนะครับสามารถ match ได้หมดนะครับเดี๋ยวเราลองไป match กับแพ็คชุดมู่ไปดูนะครับเอาพี่คนนี้ดีกว่าเท่ดี มู่ไปอยู่ไหนนี่ดูสิเป็นยังไงดูเข้มขึ้น <laughs> สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะอินคอนเทนต์ตำนานจอมยุทธภูตถังซานมาจากที่ไหนก็สามารถปลดปล่อยพลังและผจญภัยในโลกแห่งจอมยุทธด้วยกันได้ในเกม Free Fire ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 ตุลานี้สามารถดาวน์โหลดเกม Free Fire มาเล่นด้วยกันได้ทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปครับ